อากาศสบายดี เอฟ ซี ทั้งหลายสบายดีสู้คู่สู่คนเด้อพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็ความเจ็บอย่าชุใดความไข้อย่าสุมีเด้อพี่น้องขอให้ร่ำรวยเงินทองปีใหม่ปีเหมือนและไข่สงกรานต์และพี่น้องมาพี่น้อง มากินมื้อนี้ข้อยก็สิมาเฮ็ดอัน ซุปหน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้แบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันนี่ พี่น้องปองปายสู่คู่ทุกคน เขาก็มาปรุงเลยเนาะพี่น้องอันนี้ค่อยต้มมาแล้วเลยพี่น้องกับน้ำยานางเรียบร้อย ก็ใส่พริกไปพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดก็บ่ใส่บ่เผ็ดใส่ส่ำนี้แหละยันเมียกินนำบ่ได้ แล้วก็ ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว นี่ ใส่ลงไป ขาดบ่ได้อนุโมโตะพี่น้องนี่ ใส่หลายก็บ่ได้เด้พี่น้องม้อยหล่นหมด ขอละยานบาดคำพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำปลาเนาะพี่น้องก็ใส่ไปสักนิดนึงเนาะ เออลูกสาวก็กินข้าวอยู่พี่น้อง อันนี้ก็คือขาดบ่ได้ปลาร้าพี่น้องแซ่บนัวทั่วไทย ทั่วลาวบ่ว่าพังลาวบ่ว่าต่างประเทศพี่น้องเลย นะ มาเด้อ นี่ใส่ไปจากซ้อนหนึ่งพี่น้องพอก่อน แล้วก็ หัวหอมมีหอมมีอ่าผักแป้น อยู่นี่เนาะพี่น้องหอมเปรย์ใส่ลงไปพี่น้อง นี่ มา บางนาวบ่ใส่บ่พี่น้องหน่อไม้ก็คือเอาซีเขียวๆเนี่ยก็มัน ปกติที่ใส่มะนาวนั่นเนาะ ซุปหน่อไม้พี่น้องซุปแบบบานๆนี่ นี่ ซุปหน่อไม้พี่น้องนี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อืม นี่ อืม เอาซีเบิ่งพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเลย อืม อืม แซ่บ แซ่บแบบพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังอีกเลย อันนี้ก็ชมติ้วพี่น้อง